สวัสดีค่ะ ใน EP 8 นี้เราจะลองพยายามหาคำตอบจากข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ จนถึงณวันที่ 1 มกราคม 2569 นี้ว่า ระหว่างหัวหน้าพรรคใหญ่ 3 พรรค คือพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชน และพรรคเพื่อไทยนั้น ใครจะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หากสมมุติว่าจะมีการเลือกตั้งกันในวันพรุ่งนี้เลย อันนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์จากข้อมูลเท่าที่มีอยู่เท่านั้นนะคะ ซึ่งหมายความว่าผลการเลือกตั้งจริงที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นั้น ก็ย่อมจะแตกต่างจากผลที่เราจะวิเคราะห์ต่อไปนี้ได้แน่นอนค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าเข้าใจตรงกันเช่นนั้นแล้ว ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสมรภูมิเลือกตั้งใหญ่ 8 กุมภาพันธ์69 กันเลยดีกว่าครับ เราจะมาย่อยรายงานวิเคราะห์การเมืองฉบับล่าสุด วันที่ 1 มกราคมนี้เอง
สวัสดีค่ะ
ซึ่งรายงานฉบับนี้บอกว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นครั้งแรกที่สวไม่มีสิทธิ์เลือกนายกแล้ว
ทำให้การปะทะกันของสามขั้วอำนาจมันชัดเจนมากๆ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วแกนกลางของศึกครั้งนี้เลยนะ คือการสู้กันระหว่างกระแสของคนรุ่นใหม่
ครับ
กับเครือข่ายหรือที่เรียกว่าบ้านใหญ่ ที่แบบอย่างรากลึกมานานมาก
อ๋อ กระแสกับเครือข่าย
ซึ่งผู้ท้าชิงทั้ง 3 คนก็คือตัวแทนของพลังสองขั้วนี้เลยค่ะ บวกกับอีกหนึ่งตัวแปรที่น่าสนใจมาก
โห ประเด็นน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มส่องโปรไฟล์ของผู้ท้าชิงแต่ละคนตามที่รายงานวิเคราะห์ไว้กันเลยดีกว่า
ๆ ได้เลยค่ะ
เริ่มจากนายกคนปัจจุบันก่อนเลย คุณอนุทินชาญวิรกูล
ค่ะสำหรับคุณอนุทินเนี่ยภาพลักษณ์คือนักบริหารสายปฏิบัติตัวจริงเลย
นักปฏิบัติ
ใช่ค่ะ พื้นฐานเป็นวิศวกร เป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน แล้วคนก็จะจำภาพตอนขับเครื่องบินส่วนตัวในภารกิจหัวใจติดปีกได้
อ๋อ ภาพจำนั้นแข็งแกร่งมากจริง ๆ ครับ
มันทำให้ภาพผู้นำที่ลงมือทำเนี่ยมันชัดมาก แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือการที่เคยคุมกระทรวงใหญ่อย่างมหาดไทยกับสาธารณสุข
ครับผม
ทำให้เข้าใจกลไกรัฐอย่างดี แล้วก็มีพลังดึงสสสูงมาก จนตอนนี้ภูมิใจไทยมีสสเขตในมือเยอะที่สุดแล้วค่ะ
อืมฮึทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามบ้างสดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์จากเพื่อไทย ภาพลักษณ์นี่คนละเรื่องเลย ปัญญาชนเชิงนวัตกรรม
คนละขั้วเลยค่ะ อันนี้คือการพลิกโฉมพรรคครั้งใหญ่เลยนะ เป็นศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ แถมมีสิทธิบัตรเป็นหมื่นๆรายการ
โอ้โห
นี่คือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า ยืนบนไหล่ยักษ์
ยืนบนไหล่ยักษ์
คือใช้ฐานเดิมของพรรคแต่ต่อยอดด้วยนวัตกรรมค่ะ แม้จะมาจากตระกูลชินวัตรแต่โปรไฟล์นักวิชาการที่ขาวสะอาดเนี่ย ก็ช่วยลดแรงต้านทางการเมืองได้เยอะ
แต่ แต่รายงานก็ตั้งคำถามไว้เหมือนกันใช่ไหมครับว่า ชั่วโมงบินทางการเมืองที่เป็นศูนย์เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่ามันจะเป็นจุดอ่อนสำคัญในสนามจริงหรือเปล่า
ครับ แล้วภาพลักษณ์ที่ดูขาวสะอาดเกินไปแบบนี้ ในเวทีที่ต้องใช้ความเก่าเกม มันอาจจะเป็นจุดอ่อนได้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ รายงานไม่ได้ชี้ชัด แต่ก็ทิ้งเป็นคำถามปลายเปิดเอาไว้ ส่วนคนสุดท้าย คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท้งจากพรรคประชาชน
ครับ
ภาพของเขาคือวิศวกรคอมพิวเตอร์ผู้ต้องการรื้อโครงสร้าง ชัดเจนเลยว่าเป็นตัวแทนของขั้วกระแส
อุดมการณ์มาเต็ม
คมกริบไม่ประนีประนอมเลยค่ะ แต่ภาพนี้มันก็ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นคนนอกของระบบการเมืองเดิมๆ
อ๋อ พอเป็นคนนอก การจะหาพันธมิตรมาจับมือด้วยก็น่าจะท้าทายมาก
ท้าทายมากค่ะ
พอพูดถึงอุดมการณ์ที่ไม่ประนีประนอมเนี่ย มันก็น่าจะสะท้อนออกมาในนโยบายของเขาชัดเจนเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วพอเราเอานโยบายเศรษฐกิจของทั้ง 3 คนมาวางเทียบกัน รายงานวิเคราะห์ให้เห็นภาพต่างกันแค่ไหนครับ
ชัดมากค่ะ คุณอนุทินจะเน้นเรื่องขนาดกับการหมุนเวียน
ขนาดกับการหมุนเวียน
คืออัดฉีดเงินผ่านคนละครึ่ง plus แล้วก็เดินหน้าเมกะโปรเจกต์อย่าง Land Bridge
อ๋อ ในขณะที่คุณยศชนันไปอีกทาง
อีกทางเลยค่ะ คุณยศชนันเน้นสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่จากเทคโนโลยี
อย่างเช่น
ก็อย่างเช่น อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ แล้วก็นโยบายเรือธงที่คนจำได้ทันทีคือรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
ส่วนคุณณัฐพงษ์นี่ไปอีกแบบเลย คือเน้นปฏิรูปโครงสร้างงบประมาณ
ใช่ค่ะ
ทุ่มไปที่ Orange Mega Project เพื่อสร้างบริการพื้นฐานให้เท่าเทียมกันทั่วประเทศ อย่างน้ำประปาดื่มได้
ซึ่งนั่นคือรากฐานของรัฐสวัสดิการในมุมมองของเขาเลย
แล้วจุดที่ต่างกันสุดขั้วเลยคือเรื่องปราบโกง
โอ้โห อันนี้ต่างกันมาก คุณอนุทินเน้นบังคับใช้กฎหมายเข้มข้น คุณยศชนันเสนอรัฐบาลดิจิทัล
แต่คุณณัฐพงษ์นี่ไปไกลกว่านั้นอีก
ไปไกลที่สุดเลยค่ะ ด้วยแนวคิด Data Bureau
Data Bureau
คือเปิดข้อมูลรัฐ 100%แล้วใช้ AI ตรวจจับทุจริตอัตโนมัติ พร้อมวาทกรรม อวสานเงินใต้โต๊ะที่แหลมคมมาก
โอ้ฟังดูน่าสนใจทุกคนเลย แล้วทั้งหมดนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์แบบไหนครับ นิดาโพลล่าสุดบอกว่าคนยังไม่ตัดสินใจสูงถึง 40%เลยนะ
ใช่ค่ะ แต่คะแนนนิยมพรรคเนี่ยพรรคประชาชนของคุณณัฐพงษ์ยังนำโด่ง
อ้าว
ตรงนี้ค่ะ คือหัวใจของการวิเคราะห์ ที่บอกว่ามันคือสงครามระหว่างกระแสกับเครือข่าย รายงานคาดว่าพรรคประชาชนจะชนะ Popular Vote ได้ สสบัญชีรายชื่อถล่มทลายแต่พรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินมีแต้มต่อสำคัญในระบบสสเขต
แต่
จากเครือข่ายบ้านใหญ่ที่แข็งแกร่งมาก
เดี๋ยวนะครับคำว่าบ้านใหญ่นี่สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคลียร์มันคืออะไรกันแน่ครับ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือ กลุ่มตระกูลผู้มีอิทธิพลในแต่ละจังหวัดนะคะ ที่คุมฐานเสียงไว้ได้อย่างเหนียวแน่นมาหลายสมัย เป็นกลไกการเมืองแบบดั้งเดิมที่ยังมีพลังสูงมากในต่างจังหวัด
เข้าใจแล้วครับ แต่เดี๋ยวนะ ผลโพลบอกคนหนึ่งนำแต่รายงานฟันธงว่าอีกคนจะชนะ มันดูสวนทางกันมากเลย
ใช่ค่ะ
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้รายงานสรุปแบบนั้นครับ
เพราะรายงานมองไปที่สมการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งค่ะ และฟันธงว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลมีโอกาสกลับมาเป็นนายกสูงที่สุด
อ้าว แม้ว่าคุณณัฐพงษ์จะชนะใจมหาชนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แม้จะชนะใจมหาชน แต่คุณอนุทินมีไพ่เหนือกว่าในการรวบรวมเสียงสสเขต นโยบายจับต้องได้ เข้าถึงกลุ่มพลังเงียบได้ดีกว่า
แล้วก็
และที่สำคัญที่สุดคือความยืดหยุ่นทางการเมืองที่พร้อมจะจับมือกับทุกฝ่ายเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้ค่ะ
โห การเจาะลึกครั้งนี้ชี้ให้เห็นภาพชัดเลยว่า การเลือกตั้ง 8 กุมภาคือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญจริง ๆ ว่าสังคมไทยจะเลือกการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่มากับกระแส
หรือจะเลือกเสถียรภาพของการจัดการที่อยู่กับเครือข่ายเดิม
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อว่า ในระบบการเมืองที่ผู้ชนะคะแนนนิยมอาจไม่ใช่ผู้ที่ได้จัดตั้งรัฐบาล
อืม
คำว่าชัยชนะของประชาชนที่แท้จริงนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร